สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมทุกท่านครับ วันนี้มาเยี่ยมค่าย อาจารย์ ที่ไปต่อนกด้วยกันครับผม อาจารย์สายเนี่ยก็กองคือมัวใช่หรอ มาเยี่ยมค่ายอาจารย์สายครับผม เลิกงานค่ำครับผม อาจารย์ก็อยู่บ้านอยู่ ทั้งวันแหละแต่ผมเลิกงานค่ำ ผมเลิกงานหกโมงออกมาไม่ได้ นี่ครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้มาเยี่ยมขอชมนกต่อหน่อยนะครับ
ครับผม
เงียบเลยคอเสื้อเลยครับ โอ้ห้องเช่าอ่ะ ดีนะเขาให้เลี้ยงนกเนาะ
เออพอได้
ของผมต้องไปไปดูชมนกต่อ
เด็กเด็กที่อยากเอากล้อง
ครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ เอฟ ซีเอฟ
อืม
ซี ตัวน้อย นี
อื่
อยากออกกล้องเหรอ
ม
เอ
อืมครับผมพูดพ่อลูก
อแน่นอน
อืม
<laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยเด็กน้อยวัยรุ่นอนาคต นกต่อตัวนี้อาจารย์เล่นอยู่กี่ตัวครับเนี่ย
นกต่อตอนนี้เล่นอยู่สามตัวครับสี่ตัวสี่ตัว
สามตัวเนาะ สี่ตัว
ครับ
อืมมาค่ำไปหน่อยเนาะอาจารย์เนาะ
สี่ตัวนกใหม่ตัว นะ
มาค่ำไปหน่อยเนาะ
ครับมาครับไปหน่อยนี่สามกุกเต็ม
อืม
ผู้อ่าง
สามกุกเต็มคูอ่าง
ต่อได้กับมือ ครับ
ต่อได้ที่ไหนครับเนี่ย
ต่อแถวแถวสารยาแถว
อืม
คลองโยง
โอ้
อาทิตย์เดียวขึ้นเลย
แต่ผมเลี้ยงไม่ไม่ค่อยขึ้นนะแต่ว่าไปไว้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 บ้านเนี่ยทุ่งนาเนี่ยขึ้นดีอยู่นะ
เออ
สามกุกเต็มผมได้มาสองตัว
ขึ้นดีคูทั้งวัน
คูอ่างอยู่มีอยู่มีคูอ่างคำหนึ่งตัวหนึ่งมั้งที่ผม
นี่นี่อ่าง
แต่ไม่เต็มหรอก
สามสี่คำ
ของผม
ถ้า มันอยากอ่างก็อ่างไม่อยากอ่างก็ไม่อ่างอาจารย์
อืมของผมก็ไม่เต็มนะ
มัน มันถ้าครูธรรมดางี้ไม่อ่างแต่ถ้าจดอ่างแต่ว่าถ้าเรายืนดูบางทีมันคึกคึกจัดมันก็อ่างคำสองคำแต่ถ้าจดเนี่ยเห็นเลยสามสี่
อื ม ครับ บ้าน ท่านก็อยู่ลึกเนาะ อยู่เหมาะเลยอะเหมาะเลี้ยงนกเลยอะนี่ชอบทุ่งนานี่
ติดทุ่งสบายเย็น
นี่มา เยี่ยมค่ายโอ้นกเยอะครับแขวนอยู่รอบเลยอะ โอ้มันมืดจะมองเห็นไหมครับเนี่ย
มี มองไม่เห็นไม่น่าจะมองเห็นกรงรวม
เออกรงรวมไม่น่าจะเห็นลัก
ได้มา วันนี้วันที่สามเนาะผมได้มาวันอาทิตย์ขังกรงวานในวันนี้ นกใหม่ไล่ตีเขาเลยนกลูกนก
เหรอ โอ้มืด
ตีเขาปับปับปับเลยกรงนั้น
มืดมืด
มืดโพดเนาะ
อืมมืดพด ไม่ต้องดูก็ได้มั้งไปดูหาดูนกต่อดีกว่า
ครับครับครับ นกต่ออยากชมนกต่อเหรอเดี๋ยวเอามาให้ดู
เดี๋ยวนั่ง อยากชมนกต่อแล้วมาแล้วชมนกต่อแล้ว ว่าสายหมาน การเล่นแต่สายหมานนะ
ไม่หมานไม่ไม่ติดไม่ไม่เอาไว้ ไม่หิ้ว
ไปไปนั่งตรงไหนอาจารย์นั่งนี่นะ
เอาเอานกต่อมาชมก่อนไหมหรือว่า
นกต่อชมก่อนติ
นี่นี่นี่ตัวนี้ไอไอไอเพชรดอนพลาย
อ้าวเขายังไม่เอาไปเหรอ
ยังเขายังไม่มีตังค์
เหรอ
รอเงินออกก่อนเงินรอเงินออก นี่ไอ้เพชรดอนพลาย
เพชรอะไรนะ
เพชรดอนพลาย
ดอนพลาย
นกคอนบุรี
โอ้ตัวนี้ โอ้ผมนึกว่าผมจะไม่ได้ชม ตัวตนแล้วนะเนี่ย
นกคอนบุรี เพชรดอนพลายไปทั้งลูก
อื ม
ขันทั้งวัน
ดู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  ลายสนับปีกครับพี่น้อง นกหมันนกหมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ดิ้นหน่อย ไม่รู้ว่ามันฟุกมั้ง
อืมไม่น่าฟุกนะสี่เตี้ยมมันนะ
สามแต้มตัวที่สาม
เออละสามแล้ว
ไอ้นกฝึกสอง
โอ้มันมืดเนาะมาค่ำพ้นเนาะอาจารย์เนาะ
มาค่ำครับวันหลังมีโอกาสเข้ามาทุกกลางวัน
กลัวอาจารย์ไปต่อนก
ไม่ได้ไปคราวนี้พักมั่ง
กลัวไปเพราะว่า วันอาทิตย์อ่ะ
พอวันอาทิตย์ไม่แน่
ก็เลยมามาก่อนไง มันมืดไป
โอเคเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาจิ้งหรีดให้ชม
ครับครับ
จิ้งหรีดฟันสองมันนกใหม่
แต่ตัวนี้ลายลายดีนะครับลายสวยนี่เพชร คอนเพชร
ไอ้ ไอ้จิ้งหรีดนกใหม่ นกฝึก ไปมังการสองแต้มอาจารย์ก็เห็นเนาะวันนั้นเนาะไอ้จิ้งหรีด
ใช่ครับใช่
อันตั้งวันกำลังขึ้นเต็มที่เลยตัวนี้จิ้งหรีดนี่ <coughs> นกใหม่เฉลยแปดตัวอยู่เลย
นกใหม่อาจารย์มาซื้อมาจาก อาจารย์ศักดิ์ใช่ไหมเนี่ย
จันศักดิ์สารยาเอานกต่อไปแลกนะนกต่อเฉลยหกสิบเจ็ดสิบนะไปแลกตัวนี้มาเฉลยหกตัววันนั้น
อืม
มาอยู่เดือนเดียวได้เฉลยสองตัว
สนับปีก สวยนะสวยเหมือนกันแต่สู้ตัวนั้นไม่ได้ สนับปีกนะพูดถึงว่านะ
นะ เออผมก็ดูไม่เป็นหัดเล่นใหม่
นี่หัดอีกแล้ว
<laughs> ถ้าบอก
เอาพอแล้วครับอาจารย์พอละอ่าผมจะ
ถ้าบอก
โอ้ของดีเก็บไว้ในบ้านเลยครับนี่
โอ้ยไฟนอกไม่ได้อยู่ขนาดอยู่ก็บ้าน
อืม
อยู่บ้านนอกยังไว้ในบ้านเลยไม่เคยกล้าไว้ข้างนอกนกตัวนี้
แน่นอนแน่นอนครับ
นะลูก เพราะนั้นโดนเหี่ยว
อืม
โดนเหี่ยวแต่ก็เล่น จิ๊บจิ๊บเหี่ยว
ตัวนี้ แบบ
อ่าลูกโชว์กล้องหน่อยลูก
ลาย โอ้ลายสวยนะ แล้วก็จานเล่นมีแต่ลายสวยตัวนี้ลาย ซ้อนลายนั่นดี นี่ครับเพชรคอนบุรี
เช่นถอนเอาอกเนี่ยพอมันหนวดคนเลยแหละ ตอนแรกมันบอกผมยังไม่เชื่อเลยว่า มันเป็นงั้นนี่หว่า
นก
โดนเหี่ยวหางหลุด
ลูกป่า นกลูกป่าใช่ไหมครับอาจารย์
ป่าร้อยแต่
ป่าร้อยนะคารมนะ
คารมเรียกคำคูคำ
คารมเหมือนลูกเออเรียกเขาบางคนไม่รู้ว่านึกว่าลูกผสมมันนะ
ก็คิดว่างั้นแหละผมผมเอามาผมยังว่าลูกผสมเลย
อืม
แต่ว่ามันดก พี่ชายผมคนไม่เห็นมันขันอยู่ในป่า
อืม
ไปไถไล่เห็น
สวยสวยสวยตัวนี้ สวยมาก สวยๆครับอ่ะพอแล้วครับอาจารย์หมดแขนปวดแขนละ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รอบใหญ่ให้ชม
แขนไว้นี่ไม่ได้เลยเนี่ยนี่แขนไว้นี่คูไม่ได้ละ
หืม
เนี่ยของเขาหรือว่าของเขา
ห้องเขาอันนี้ห้องผมนี่แต่ว่ามันไม่ขันตัวนี้อยู่บ้าน
เหรอ
ไม่ค่อยขันตัวนี้
มาเยี่ยมมาชมนกครับพี่น้อง ก็ บ้านอาจารย์เดี๋ยวกลัวแกไปต่อนกครับวันอาทิตย์ที่แล้วจะมาวันอาทิตย์แหละ
มีดตัดเลยไหม มีด
กลัวแกมาต่อนก
นี่เจ้ารอบใหญ่
นี่ครับเจ้ารอบใหญ่นกอยู่กับอาจารย์นานแล้วเนี่ย
ปีหน่อยๆผมหัดเล่นในปีหน่อยๆปีเนี่ยต่อนกเป็นมาแต่กุมภาปีที่แล้วนี่ผม
อืม อืม ตอนนี้คือไปเที่ยวเมืองกาญด้วยกันใช่ไหมวันนั้น
วันนี้ไปต่อตอนเมืองกาญตอนงานแข่งไง
อ่าตอนตอนที่งานเขียน
ได้สองตัวแต่ว่าไม่
อืมตอนนี้ก็สวยสวยครับลายสนับปีก
นกตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ
เล่นทั้งวัน
สวยครับเมื่อยแขนนะครับ
โอเคโอเค
เมื่อยแขนละเกรงใจอาจารย์เมื่อยแขนละ ก็นี่ครับจะพามาชม <coughs> ไปแกไปต่อราชบุรีนี่แกก็จดมาทีละสองละสามนะครับ โอ้แน่นอนแน่นอนเดินไกลด้วย เดินจริงด้วย ครับนี่พะเนียด โอ้ อย่างสวยจะกล้าใช้ไหมเนี่ย
<laughs> ช่างนัด
ช่างนัด
กระโจมทอง บ้านแพ้ว
อืม จะกล้าใช้ไหมนะครับเนี่ย เดี๋ยวกลัวไปร่วงหักอีก
<laughs>
โอ้อย่างสวยเลยเนี่ย แค่เป็นคอนบนใช่ไหมอาจารย์ แล้วมัน
ตอนแรกเป็นคอนบนแก้เป็นคอนล่าง
แล้วแล้วมันมันขึ้นยังไงมันขึ้นยังไง
มันก็อันเดียวกันอันมันก็แบบเนี้ย
อ่ะโอ้
คอนบนก็มาอย่างนี้ไง
อ๋อ
แต่ผมไม่ชอบนกมันเกาะนี่ไงผมบอกทีเดียวผมลงเลยไปแก้ใหม่เลยไปแก้เป็นคอนล่างนี่เลย
อืม อืม นกมันจะลงล่างเนาะ
มันจะเกาะหัวข้างบนถ้าคอนบน
อืมมามานี้ไม่มีไม่ลั่นเนาะ
ไม่มีไม่ลั่นขอให้แต่มันนกกระจอกก็ลั่น
อืมเนี่ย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 เพราะว่าผมว่าผมอะไรเพราะว่ามันเป็นไออันนี้มันกันไว้อยู่ตรงนี้ก็ลั่นเนี่ย
ไหนลั่นหมด
อืมของผมไปดันสปริงไอของ ซื้อมาผมไปไปเพิ่มสปริงเขาไง
เออแต่ปีกเล็กๆลวดเล็กนี่มี
อืม สวยสวยตัวนี้สวยอกเล็กมากเลย
ไม้ทยุงผมใช้แต่ไม้ทยุง ห้าหกหลัง
ฟังหัวอะไรด้วยไว้กันเหล็ก
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไม้ไอ้ไอ้อะไรไอ้ จะใส่ไม้อะไรให้ มันจะดูขึ้นไง ใช่ไหม
กี่เท่าครับเนี่ยตัวนี้
<laughs> ตอนนี้ตอนแรกทำมาเท่าไหร่สองเท่าสองเท่าหรือสองเท่าอันนี้ไปแก้ใหม่อีก
อืม สองเท่า
ต่างหาก
อืม
อันนี้ก็สองคือกัน
อู้แต่แต่แต่แกทำเล็กมากเลยนะ
เนี่ย
พี่น้องเนี่ย
มันเบาแต่ผมสั่ง
อืม
สั่งอันหลังอันนี้สั่งหนากว่าทำหนากว่าแข็งแรงกว่า
แต่ตัวนี้ไม่เพิ่งเอามาใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้ก็เอาไปใช้อยู่ไงไปต่อประจำที่อาทิตย์ที่แล้วก็ได้
เหรอ เหรอ
สามสามแต้ม
ผมไม่เห็นผมเห็นแต่อีกอันนึงนะอันชานเดียว
อันเดียวอีกอันหนึ่งอันใหญ่ใช่ไหม
อืมครับใช่อันใหญ่มันจะหนักกว่านี้นะ
หนักกว่านี้อันนั้นอันนั้นพงโบราณคน
อืม สายปีนเนาะ
สายปีนทำอันนี้สายเศร้า
อืม อืมสวยสวย
ติดดีไม่ต้องกลัวเหยียบให้เหยียบมาเถอะ
อืม เล็กเล็กเบาดี
นี่เบาสั่งอีกอันหนึ่งนี่
อืมสั่งแบบนี้นะ
สองชานผมชอบสองชานต่อง่าย
แต่ผม แต่ชานเดียวต่อง่ายขึ้นง่ายแต่ว่า ความปลอดภัยจะอยู่ที่สองสองชานผมว่า
แต่ไงผมผมว่าสองชาน
นะ
ง่ายกว่าต่อง่ายกว่า
มันมันปลอดภัย
หันไปไหนติดหมดแค่มันเข้ามาเหอะ
อืมใช่ใช่
ทานเดียวต้องโอ้โหเล็งแล้วเล็งอีก
ไม่ ไม่พูดถึงว่ามันขึ้นไปง่ายไงมันไม่มันมันยาวมันไม่ยาว
ขึ้นง่ายใช่แต่ว่าอันนี้ วางไงก็ได้หันไปไหนก็ได้กิ่งไม่สวยก็หันได้
อืม อืมครับ ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ไม้ผม ไอ้นี่ได้ผม
อืม
สองพันน่าจะสองพันมันผมให้ไม้เขาด้วยไง
อืมใช่ใช่
ให้ไม้เขาทำอีกหลังหนึ่งให้ไม้แบบนี้ไม้ทยุง
ครับครับ ครับ
เขาก็เลยเอา
เขาไม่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 นี่หรอกนะเขาทำสวยอยู่ สวยผม
<laughs> เล่นสายป่าไม่ต้องปรับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ชันหักก็มีนู่นนู่นซื้อมาแต่สายสายสายไฟติดดีชันหัก
อืมแต่
ชันเดียว
แต่ตอนนี้แกทำ สวยดีนะ
ไม่ไม่ต้องกลัวนกหลุดนะนี่
อืม
เกาะไงก็ไม่หลุดนี่นะดึงนี้ยังไม่อยากขึ้นเลยนี่
ครับครับ
ต้องดึงนี้
มันมันโค้งไง
มันพบไม่มีหลุดเลยนกไม่มีไม่ไม่ทำต้องทำตัวล็อก
อืมมันมันโค้ง มันโค้งอ่ะเนี่ย
โอ้
เปิดด้วย
เห็นด้วยไม่ต้องทำตัวล็อก
อืม แต่ก็กันไว้ก็ดีนะ
โอ้ไม่มีไม่ต้อง
อืม
โยนไปยังไม่หลุด
อันนี้อันนี้ไม่ออกเลยเนี่ยเวลาไปต่อเนี่ย
ไหน ก็ไว้อย่างเงี้ย
เหรอ
ไว้
อืม สวยสวย
ไว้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 เกี่ยวไอ้นั่นไง
อืม
ไว้เกี่ยวไอ้ ตะขอกระพายไง
อ๋อ โอ้สวยสวยครับสวย
พอเล่นดูนะเนี่ย
พอเล่นอยู่พอเล่น
แพงไม่ว่าไว้ถูกใจ
ใช่ใช่ครับสวยสวยจริงๆตัวนี้
<laughs>
ยอมรับสวยอยู่
หมานด้วยมา
อืม
นี่พระเนตรพรรษา
เขาแกทำอกเล็กนะเอกอกเล็กนะ
อกเล็กผมสั่งให้เขาทำอกใหญ่อันนี้
อืม
เพราะว่าเวลาขันน็อตขันอะไรมันจะแตกไง
แต่ถ้าไอ้อกเล็กนี่ถ้ามันไม้มันดีมันก็ไม่ไม่แตกมากๆหรอก
ไม้ที่ยุงมันจะแตกดีไม้มันหมดอายุต้องชโลมน้ำมันไว้
อืม อืม
อันนี้ไม้มันกรอบไง
ไปครับโอเคครับ
โอเคครับ
พะเนียดพะเนียดพะเนียดสวยครับพะเนียดสวย <coughs> คลิปนี้ก็จะไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพามาตอน ตอนกลางวันครับเดี๋ยวกลัวแกไปต่อโน้ตทีนี้แกกลัวอดใจไม่ไหว <laughs> ผมก็เลยมาตอนกลางวันโอ้ยตอนกลางคืนเลิกงาน
พวกกันจะเอาไปด้วยให้ได้
ใครอ่ะ
ไอ้เน็บมันเนี่ย
เหรอ
ลุงต้องไปลุงต้องไป
อืม
โอ้ยห้าคนเลยจะไปเอาอะไรอีกนกก็เต็ม
เอา ครับผมนั้น
เขาจะให้นั่งหลังไปโอ้ยไม่ไปเอาเราสงสารเขา
ไว้แค่นี้กันครับผม